สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่นาพาพี่พี่น้องมาดูเป็ดของพี่นาเนาะ นี่ เจ้าสียอดกุมารของพี่นาอายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ อายุครบหนึ่งเดือนแล้ว นี่โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยนะ อายุหนึ่งเดือนแล้วนะเนี่ย หนึ่งเดือนแล้วนะ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องนำเขาแบบว่าไปอบไฟแล้วนะคะ เขาสามารถนอนอยู่ข้างนอกนะ กินอาหาร อ่ายังพี่นายยังให้อาหารลูกเป็ดเล็กนะคะ แต่ว่าผสมข้าวเปลือกได้บ้างแล้วนะคะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูขนสิ ดูขนที่ปีกที่ฮะเนี่ยขึ้นแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่กำลังจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวแล้วนะคะ ว่าไงลูก ว่าไงลูกหืม ขายเข้าไปหมดเลย เหลือตัวเมียตัวเดียว ไอ้ที่หัวดำๆนะเป็นตัวผู้นะน่ะ นั่นน่ะตัวใหญ่ตัวเมียนะตัวใหญ่นะคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้คือตัวเมียนะคะ อืมไม่เป็นไรนะ เพราะว่า พ่อกับแม่เขากำลังจะผลิตน้องให้อีกแล้วนะ พี่นาจะบอกว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ได้ ได้รายได้ไวมากๆเลยนะคะ ไมโลอย่าเรียกสิลูก เห็นพี่นาเดินมาแล้วไม่ไปทักไปทายไม่ไปหานะไม่ได้เลยเรียกอยู่นั่นแหละ เจ้าไมโลตัวดำๆของพี่นาเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ยดูที่น่ารักอะ่ะ แล้วก็โตไวมากเห็นไหมฮะสังเกต โอ้โหลูก ดูขนที่ปีกแล้วก็ขนที่ก้นนะคะเนี่ย กำลังจะเป็นสีขาวแล้ว กำลังจะเป็นสีขาวแล้วพี่นาก็พามาชมเนาะแหม นั่งเรียงตามลำดับไหลเลยนะ จ้ะพี่นาก็พามาดูเป็ดเนาะ ดูเป็ดว่าเนี่ยโตแล้วนะนี่ และพี่นาก็ กำลังจะได้ลูกเป็ด ใหม่อีกแล้วนะเพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็ เตรียมเตรียมจะไข่แล้วนะคะ เตรียมหารังแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นเสียงกันดีกว่า ว่าตัวไหนเนาะร้องขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูสิ แดดดีมากๆเลยค่ะวันนี้เนาะ ไมโล ทำไมลูก มานี่สิ โอ้โหยายเห็นแล้วยายกำลังดูเป็ดลูก ยายกำลังดูเป็ดโอ้โห ยายก็มาหาหนูอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหร้องเลยขนาดนี้ลูกเอ้ย อืมร้องเสียงดังลั่นเลยลูกเอ้ย ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะ อ้อนพี่นานะ ติดพี่นาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตั้งแต่ตัวน้อยๆแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่นาชอบ อุ้มเขา พี่นาชอบอุ้มเขาออกมาเล่นไง เนี่ยเนี่ยก็เลยเนี่ยเลี้ยงร้องเนี่ยเลย ถ้าถ้าพี่นาเดินผ่านแล้วไม่ทักไม่ทาย หรือว่าเห็นพี่นาแล้วยังเฉยๆนะ ไม่เข้ามาหานะจะเป็นอาการนี้เลยเนาะ ก็ วันนี้ก็มีมีเรื่องที่แบบว่าทำให้คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดีเนาะ ทำยังไงดีนะ อืม ก็พี่คนที่แบบว่าพี่นา แบ่ง แพะให้เขาไปขยายพันธุ์เพื่อสร้างรายได้นะคะ เออเขาก็สร้างคอกตอนเนี้ยสร้างคอกใหญ่โตมากเลยนะคะ มีทุ่งหญ้าให้แพะได้กินได้อยู่สบายวิ่งเล่นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ จะซื้อแพะพี่นาเนาะ เขาจะซื้อแพะพี่นาไปเพิ่มนะ หรือว่าจะไม่ขายก็ได้ เขาจะเอาไปเลี้ยงให้เนาะ เขาจะเอาไปเลี้ยงให้แล้วก็แบ่งลูกให้เขาบ้างอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วพี่นาก็คิดถึงอ่ะ เออยังคิดไม่ตกเลยว่าจะเอายังไงดี จะเลี้ยงเองดีหรือว่าจะให้เขาไปเลี้ยงนะแต่ที่แน่ๆนะตัวเนี้ยไม่เอาไปอยู่แล้ว ไมโลเนี่ยพี่นาไม่ให้ไปอ่ะ พี่นาจะแบบว่าเลี้ยงเองนะคิดถึงนะเอาไปหมดเลยก็คิดถึงอ่ะ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจค่ะ ยังไม่แน่ใจเพราะว่าคอกของพี่นาก็ไม่ใช่เล็กๆนะกว้าง อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะเอาจริงๆ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูตัวอื่นดิ เดี๋ยวดูร้องนะเดี๋ยวไปดูร้องนะ เอ๊ะกล้องมันเป็นยังไงเออเป็นไรนะ เนี่ยโดยเฉพาะเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นน้องของไมโลนะเนี่ย มาหายายที่ลูกหายายที่อืม อืมตัวนี้ตัวเมียนะ ตัวนี้ตัวเมียก็สวยเนี่ยตัวนี้สวยอันนี้เหมือนพ่อเขาเหมือนโกโก้นะคะ เหมือนโกโก้ อันนี้กับตัวดื้อเนี่ยเนี่ยตัวดื้อตัวดื้อเลยเนี่ยเนี่ยดูที่เนี่ยดูดื้อที่เนี่ยน่ะเอาหัวไปคุกอะไรมาเนี่ยหัวเราเนี่ยมันไม่เป็นสีอย่างนี้ล่ะ ฮะเอาหัวไปไปมุ่นอะไรมาลูก หัวมันขาวๆทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกกับไมโลเนี่ยไม่ถูกกันต้องจับแยกนะ อืมกัดไม่ได้เลยเนี่ยกัดเหมือนหมาเลยนะเนี่ย กัดได้ที่ไหนแล้วกัดได้ที่ไหนกัดได้ที่ไหนมันกัดไม่ได้ น่ารัก อันนี้สองตัวแม่ลูกนะ กาแฟกับโอวัลตินค่ะเนี่ย พี่นาก็เลี้ยงเขาอย่างดีอะเนาะมันก็ไม่ได้อดอยากอะไรอะ ใจ ลำบากใจมากเลยคิดถึงก็คิดถึง ไม่ให้ดีกว่า เลี้ยงเองดีกว่า <laughs> แต่เลี้ยงเองเขาจะเป็นแพะแบบว่าเรียกไงอ่ะ ก็อยู่ไปแบบเนี้ยค่ะ กินไปวันๆนอนไปวันๆอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้ขยายพันธุ์เนาะเพราะพี่นาคิดว่าพี่นาจะหยุดขยายแล้วแหละ เพราะว่าพี่นาเป็นคนที่ขายขายเขาค่อนข้างที่จะยากนะ เออ ค่อนข้างที่จะยากเพราะสงสารเนาะ และอีกอย่างเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจะเลี้ยงไว้ดูเล่นอะไรประมาณนั้นน่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าใครทำเกษตรพอเพียงอย่ามาเป็นแบบพี่นานะ ต้องขายนะ เพราะว่าไม่ขายเขาก็กินเรานะ อืม แล้วแต่ว่าเราจะมีวิธีการประหยัดยังไงแค่นั้นเองนะ จ้ะพี่นาก็พามาชมเนาะเนี่ยร้องอีกแล้ว อากาศดีมากเลยวันนี้มีแดดลำไร พี่นาเพิ่งจะไปปลูกตะไคร้มาค่ะ เดินไปปลูกตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แบบว่าเอ่อไปซื้อตะไคร้มาแล้วก็แช่น้ำจนรากมันงอกยาวแหละ ว่าจะปลูกหลายวันแล้วก็ยังไม่มีเวลาเนาะ อืม นี่ก็เดินไปปลูกตะไคร้นี่ก็เรียกลั่นบ้านเลยนะ เรียกอยู่นั่นแหละ ยายยาย อืม หัวโหนก จ้ะ พี่นาก็พาพี่พี่น้องมาชมนะคะ มาชมบรรยากาศบ้านสวนฟาร์มเนาะเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะเนี่ย อ่า สิ้นสิ้น สิ้นสิ้นปีนี้นะ กับหนึ่งขวบพอดี หนึ่งขวบพอดีแล้ว หนึ่งขวบพอดีแล้วนะ เป็นเป็นหนุ่มแล้ว อันนี้เขาก็ขอซื้อนะเนี่ย มีคนมาขอซื้อพี่นาไปเป็นพ่อพันธุ์นะ เพราะหุ่นของไมโลเนี่ยจะหุ่นแบบว่าดีมากๆเลย สูง สูงยาวเข่าดีประมาณนั้นนะสำหรับไมโลดูดิ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเขานะ ว่าเขาสูงใหญ่ขนาดไหนสำหรับไมโลนะเนี่ยดูดิ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย สูง สูงพ่อพ่อแม่เขาตัวใหญ่มาก ของพี่นาก็จะเป็นแพะ แพะพันธุ์พื้นเมืองนะ แพะพันธุ์พื้นเมืองนะ แพะพันธุ์นี้จะทนต่อโรคมากๆเลยนะคะ จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงทั้งวันค่ะ มีความสุข ตะกี้ก็แอบเห็นบุญรอดทำงานใหญ่เลยนะเจ้าบุญรอด เดี๋ยวพี่นาก็จะได้ลูกเป็ดใหม่แล้ว เดี๋ยวออกลูกเป็ดมาเด็ดกะกะให้ให้เพาะให้เต็มล้าวเนี่ยพอ <laughs> พี่นาขอลูกเป็ดเต็มล้าวเนี่ยพอให้เขาขาวเหมือนเดิมปึ๊บไปหมดเลยนะ แล้วก็จะพอนะพักสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้มันเป็ดน้อยเห็นว่าเห็นพี่ๆน้องจะเห็นว่าเป็ดพี่นามันน้อยลง เพราะว่าพี่นาขายเข้าไปเนาะ พี่นาก็ต้องการเพาะให้มันเยอะๆกว่านี้หน่อย มันน้อยไปมันดูไม่สวยงามเนี่ยดูดิ บุญรอด บุญรอดตะกี้ยายแอบเห็นนะเองอะ รังแกไอ้ขาวอีกแล้วนะ แล้วยายจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยลูกเต้าเองเนี่ยเต็มคอกเนี่ยเต็มล้าวเนี่ยฮะบุญรอด <laughs> พูดพูดไปนะกับสัตว์เลี้ยงก็มีความสุขนะ ตามเรื่องตามราวดิ เดี๋ยวให้ดูอะไรอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูอะไรอีกนิดนึงนะคะ นี่พี่นาจะให้ดูบอนของพี่นาเนาะ อ๋อเดี๋ยวจะมีคนนำบอนบอนกินได้มาให้พี่นาเนาะ เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นบอนกินได้นะพี่นาก็เอามาปลูก เขาเอามาให้ค่ะเนี่ยเขาเอามาให้นี่ดูดิดูแตกยอด แตกยอดสวยเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ จ้ะมันนั่งน้อยไปนะคะเดี๋ยว อ่าพี่คนที่เขา เอาแพะพี่นาไปเลี้ยงเนี่ยเขาจะเอาบอนมาให้พี่นาเนาะพี่นารอเขาอยู่ค่ะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ